เรื่องราวของพระนางเกตุธาราทิพย์นาคินี พระราชธิดาท้าวสุริยคุปต์นาคราช เป็นพญานาคที่ดูแลสระบัวพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ตั้งอยู่ในโลกมนุษย์ โดยได้รับการจัดสรรหน้าที่จากท้าววิรูปักโขนาคราช เทวดาแห่งนาคทั้งปวง พระนางเกตุธาราทิพย์ มีพระวรกายสีฟ้าประกายทอง เป็นพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ เครื่องทรงเป็นเพชร ประกายระยิบระยับ เสื้อผ้าอาภรณ์สีฟ้าประกายทอง ในดินแดนแห่งนั้น มีพญานาคที่เฝ้าดูแลอยู่สิบหกองค์ เป็นอุทยานที่มนุษย์สร้างจำลอง สระบัวของพระโพธิสัตว์กวนอิม เมื่อมีมนุษย์มากราบไหว้บูชา พระนางเกตุธาราทิพย์ก็มักจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญ และคอยช่วยเหลือตามกำลังบารมีของแต่ละบุคคลอยู่เสมอ พระนางสถิตที่สระบัวพระโพธิสัตว์กวนอิม ยาวนานหลายร้อยปี วันหนึ่งมีเด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งนามว่าโกมล ได้เข้าไปวิ่งเล่นอยู่ในสระแห่งนั้น เมื่อพระนางเกตุธาราทิพย์ได้พบกับเด็กน้อย ก็จำความได้ว่า เด็กน้อยนี้คือคนรักเก่าในอดีตชาติของพระนางนั่นเอง ซึ่งบัดนี้ได้กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว พระนางแอบจำแลงกายมาเล่นกับเด็กชายโกมลอยู่เป็นประจำ เด็กชายโกมลรู้สึกผูกพันในสถานที่อย่างบอกไม่ถูก เขาจะคอยเข้ามาที่สระของพระโพธิสัตว์กวนอิมอยู่เป็นประจำ และพูดคุยกับเทวรูปพระแม่กวนอิม และในทุกครั้งที่เขาอธิษฐาน และขอความปรารถนาใด ก็มักจะได้สมปรารถนาอยู่เป็นประจำ จนเด็กชายโกมลเติบโตเป็นหนุ่ม เริ่มมีความรัก และยังมาขออธิษฐานขอพรกับสระพระโพธิสัตว์กวนอิม และก็สมปรารถนาอีกเช่นเคย พระนางเกตุธาราทิพย์เข้าใจดีว่าตนนั้นอยู่คนละภพภูมิกับคนรักเก่าแล้ว พระนางมีจิตใจที่กว้างขวาง และยังคอยช่วยเหลือครอบครัวของคนรักเก่าตลอดมา จนเมื่อนายโกมลตัดสินใจออกบวช พระนางก็ได้มีโอกาสร่วมรับบุญใหญ่ ผลบุญในครั้งนี้ทำให้พระนางขออธิษฐานให้ตนนั้นได้มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสร้างบารมีสืบต่อไป